สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในแนวข้อสอบพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในคลิปนี้เป็นชุดที่สามนะครับคุณผู้ชม เรามาเริ่มกันเลยนะครับในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งถามว่าข้อมูลข่าวสารที่ไม่ต้องเปิดเผย นะครับ ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ต้องเปิดเผย ได้แก่ข้อมูลข่าวสารประเภทใด อ่าซึ่งเขากำหนดเอาไว้ในมาตรา สิบสี่ และในมาตรา สิบห้า เพราะฉะนั้นนะครับเราไปดูในสองมาตรานี้กันนะครับ ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ต้องเปิดเผยเนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้ในหมวดที่สอง มาตรา สิบสี่ ก็คือข้อมูลข่าวสารของราชการที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะเปิดเผยมิได้นะครับ เพราะฉะนั้นมาตราที่สี่เนี่ย เป็นข้อมูลข่าวสารที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะเปิดเผยมิได้นะครับ ส่วนในมาตรา สิบห้า เนี่ย ก็คือข้อมูลข่าวสารของราชการที่มีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ อาจจะมีคำสั่งมิให้เปิดเผยก็ได้ โดยคำนึงถึงการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของหน่วยงานของรัฐ เพื่อประโยชน์สาธารณะ ประโยชน์ของเอกชนที่เกี่ยวข้องประกอบกันด้วยนะครับอ่าทีนี้ มีข้อมูลข่าวสารอะไรบ้าง วงเล็บหนึ่งก็คือ การเปิดเผยแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือความมั่นคงในทางเศรษฐกิจหรือการคลังของประเทศอ่ะอันนี้ก็ เจ้าหน้าที่อาจจะมีคำสั่งไม่ให้เปิดเผยก็ได้นะครับ สอง การเปิดเผยก็จะทำให้การบังคับใช้กฎหมายเสื่อมประสิทธิภาพ หรือไม่อาจจะสำเร็จตามวัตถุประสงค์ได้ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการฟ้องคดี การป้องกัน การปราบปราม การทดสอบ การตรวจสอบ หรือการรู้แหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารหรือไม่ก็ตามนะครับ สาม ความเห็นหรือคำแนะนำภายในหน่วยงานของรัฐ ในการดำเนินการเรื่องหนึ่งเรื่องใด อ่าถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่เปิดเผยนะครับ แต่ทั้งนี้ไม่รวมถึงรายงานทางวิชาการนะครับ ถ้าเป็นรายงานทางวิชาการ รายงานข้อเท็จจริง หรือข้อมูลข่าวสารที่นำมาใช้ในการทำความเห็น หรือคำแนะนำภายในดังกล่าวตรงนี้ สามารถที่จะ เจ้าหน้าที่อาจจะเปิดเผยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นความเห็นคำแนะนำภายในหน่วยงานของรัฐในดำเนินการดำเนินการเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่เปิดเผยนะครับ ต่อมาใน วงเล็บสี่ การเปิดเผยเนี่ยจะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตหรือความปลอดภัยของบุคคลหนึ่งบุคคลใด วงเล็บห้า เป็นรายงานการแพทย์ หรือข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลซึ่งการเปิดเผยจะเป็นการลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลโดยไม่สมควร วงเล็บหกข้อมูลข่าวสารของราชการที่มีกฎหมายคุ้มครองมิให้เปิดเผย หรือข้อมูลข่าวสารที่มีผู้ให้มาโดยไม่ประสงค์จะให้ทางราชการเนี่ยนำไปเปิดเผยต่อผู้อื่น วงเล็บเจ็ดกรณีอื่นตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อมูลข่าวสารที่ไม่ต้องเปิดเผยนะครับในมาตรา สิบสี่ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันนะครับมาตรา สิบห้า เนี่ยก็เจ้าหน้าที่ของรัฐอาจจะมีคำสั่งไม่ให้เปิดเผยก็ได้นะครับ โดยในวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บหกเนี่ย ก็คือเจ้าหน้าที่จะจะต้องคำนึงถึง ในเรื่องของกฎหมายของหน่วยงานของรัฐนะครับเพื่อประโยชน์สาธารณะประโยชน์ของเอกชนที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้นำมาประกอบกันนะครับ ต่อมาในคำถามที่สองในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเห็นว่าการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการใด อาจกระทบถึงประโยชน์ได้เสียของผู้ใด ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐแจ้งให้ผู้นั้นเนี่ยได้เสนอคำคัดค้านภายในระยะเวลาที่กำหนดแต่จะต้องให้เวลาอันสมควรที่ผู้นั้นอาจจะเสนอคำคัดค้านได้ซึ่งจะต้องไม่น้อยกว่ากี่วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้ง อ่าเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเห็นว่าการเปิดเผย ข้อมูลข่าวสารของราชการที่อาจกระทบถึงประโยชน์ได้เสียของผู้ใดนะครับ คำตอบก็คือในมาตรา สิบเจ็ด ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเห็นว่าการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการใด อาจไปกระทบถึงประโยชน์ได้เสียของผู้ใดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยแจ้งให้ผู้นั้น นะครับได้เสนอคำคัดค้าน ภายในเวลาที่กำหนด นะครับ ซึ่งผู้นั้นอาจเสนอคำคัดค้านได้ซึ่งได้นะครับซึ่งจะต้องไม่น้อยกว่า สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้ง เพราะฉะนั้น ใครก็ตามนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบ นะครับหรือ มีประโยชน์ได้เสีย ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐได้แจ้งไปยังผู้นั้นนะครับและก็ให้มีเวลาที่เขาอาจจะเสนอคำคัดค้านได้ไม่น้อยกว่า สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งนะครับ คำถามที่สามคำว่าบุคคลตามพระราชบัญญัตินี้หมายถึงใครก็คือตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร ของราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เขาได้ ให้คำนิยามคำว่าบุคคลนะครับในมาตรา ยี่สิบเอ็ด เพื่อประโยชน์ในหมวดนี้เนี่ยบุคคลหมายความว่าบุคคลธรรมดา ที่มีสัญชาติไทยและบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทยแต่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะเพราะนั้นบุคคลธรรมดาเนี่ย นะครับก็คือมีสัญชาติไทย และเป็นบุคคลธรรมดารวมถึงที่ไม่มีสัญชาติ อ่าไม่มีสัญชาติไทยแต่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ ทีนี้ ในหมวดนี้เนี่ยคือ ในหมวดที่สามนะครับเป็นเรื่องของ ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนั่นเองนะครับก็เป็นคำนิยามคำจำกัดความคำว่าบุคคลนั่นเองนะครับ คำถามที่สี่หน่วยงานของรัฐจะต้องปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดระบบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลเนี่ยอย่างไร กรณีที่หน่วยงานของรัฐมี ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนะครับจะต้องปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดระบบ ของข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่เนี่ยอย่างไร ตรงนี้นะครับกำหนดเอาไว้ในมาตรา ยี่สิบสาม นะครับมาตรา ยี่สิบสาม หน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดระบบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งก็คือจะต้องจัดให้มีระบบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลเพียงพอ ที่เกี่ยวเท่าที่เกี่ยวข้องและจำเป็น นะครับเพียงพอเท่าที่เกี่ยวข้องและจำเป็นเพื่อ การดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ยกเลิกการจัดให้มีระบบดังกล่าวเมื่อหมดความจำเป็น อ่าเพราะนั้นนะครับข้อหนึ่งเนี่ย หน่วยงานรัฐจะต้องจัดให้มีข้อมูลข่าวสารเพียงเท่าที่เกี่ยวข้องและก็จำเป็นเท่านั้นนะครับ อ่าเมื่อ สำเร็จตามวัตถุประสงค์แล้วเนี่ย นะครับก็ให้มีการ ยกเลิกการจัดให้มีระบบดังกล่าวเมื่อหมดความจำเป็นนะครับ สอง หน่วยงานจะต้องพยายามเก็บข้อมูลข่าวสารโดยตรงนะครับจากเจ้าของข้อมูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่กระทบถึงประโยชน์ได้เสียโดยตรงของบุคคลนั้น นะครับจะต้องพยายามเก็บข้อมูลข่าวสารโดยตรงนะครับจากเจ้าของข้อมูล วงเล็บสาม หน่วยงานของรัฐจะต้องจัดให้มีการพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา และ ตรวจสอบแก้ไขให้ถูกต้องอยู่เสมอ เกี่ยวกับสิ่งดังต่อไปนี้ วงเล็บกอไก่ก็คือประเภทของบุคคลที่มีการเก็บข้อมูลไว้ วงเล็บขอไข่ประเภทของระบบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล วงเล็บคอควายลักษณะการใช้ข้อมูลตามปกติ วงเล็บงองูวิธีการขอตรวจดูข้อมูลข่าวสารของเจ้าของข้อมูล วงเล็บจอจานวิธีการขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูล วงเล็บฉอชิงแหล่งที่มาของข้อมูล อ่าตรงนี้นะครับ จะต้องจัดให้มีการพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาและตรวจสอบให้ถูกต้องอยู่เสมอเกี่ยวกับข้อมูล ทั้งหมดนี้นะครับที่เราได้พูดถึงไปในวงเล็บสามนะครับ ในวงเล็บสี่จะต้องตรวจสอบแก้ไขข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลในความรับผิดชอบเนี่ยให้ถูกต้องอยู่เสมอ วงเล็บสี่ จะต้องจัดระบบรักษาความปลอดภัยให้แก่ระบบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลตามความเหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้การไม่ให้มีการนำไปใช้โดยไม่เหมาะสมหรือเป็นผลร้ายต่อเจ้าของข้อมูลนะครับ ตรงนี้เป็นในวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บห้าเนี่ย ก็คือ กรณีที่หน่วยงานของรัฐนะครับจะต้องปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดระบบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนะครับจะต้องอ่า มีการจัดระบบ ตามที่เราได้พูดถึงไปนี้นะครับทั้งวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บห้านะครับ ทีนี้นะครับในวรรคต่อมาเนี่ยในกรณีที่มีการเก็บข้อมูลข่าวสารโดยตรงจากเจ้าของข้อมูลหน่วยงานของรัฐจะต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบล่วงหน้าหรือพร้อมกับการขอข้อมูล ถึงวัตถุถึง ถึงวัตถุประสงค์ที่จะนำข้อมูลมาใช้ลักษณะการใช้ข้อมูลตามปกติ และกรณีที่ขอข้อมูลนั้นเป็นกรณีที่อาจจะให้ข้อมูลได้ด้วยความสมัครใจหรือเป็นกรณีมีกฎหมายบังคับนะครับ หน่วยงานของรัฐจะต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบในกรณีที่มีการให้จัดส่งข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลไปยังที่ใด ซึ่งจะเป็นผลให้บุคคลทั่วไปทราบข้อมูลข่าวสารนั้นได้ เว้นแต่เป็นไปตามลักษณะการใช้ข้อมูลตามปกตินะครับ ต่อมาคำถามที่ห้า หน่วยงานของรัฐจะเปิดเผยข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล ที่อยู่ในความควบคุมดูแลของตนต่อหน่วยงานของรัฐแห่งอื่นหรือผู้อื่น โดยปราศจากความยินยอมเป็นหนังสือของเจ้าของข้อมูลที่ให้ไว้ล่วงหน้าหรือในขณะนั้นมิได้ เว้นแต่อ่าเว้นแต่นะครับเว้นแต่เป็นการเปิดเผยในกรณีใด อ่าวงเล็บ อ่าในมาตรา ยี่สิบสี่ นะครับ ในมาตรา ยี่สิบสี่ เนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้นะครับว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะเปิดเผยข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลที่อยู่ในความควบคุมในความควบคุมดูแลของตนต่อหน่วยงานของรัฐแห่งอื่นหรือผู้อื่นโดยปราศจากความยินยอมเป็นหนังสือของเจ้าของข้อมูลที่ให้เอาไว้ล่วงหน้าหรือในขณะนั้นมิได้ เว้นแต่เป็นการเปิดเผยดังต่อไปนี้นะก็หมายถึงว่า ถ้าเป็นเรื่องดังต่อไปนี้สามารถกระทำได้โดยที่ ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของ ข้อมูลนะครับหนึ่งก็คือวงเล็บหนึ่ง การเปิดเผยต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานของตนเพื่อจะนำเพื่อการนำไปใช้ตามอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐแห่งนั้นตรงนี้นะครับทำได้ สองก็คือเป็นการใช้ข้อมูลตามปกติภายในวัตถุประสงค์ของการจัดให้มีระบบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนั้น สาม ต่อหน่วยงานของรัฐที่ทำงานด้านการวางแผนหรือการสถิติหรือสัมมโนต่างๆซึ่งมีหน้าที่จะต้องรักษาข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลเอาไว้ไม่ให้เปิดเผยต่อไปอย่างผู้อื่น สี่ เป็นการให้เพื่อประโยชน์ในการศึกษาวิจัยโดยไม่ระบุชื่อหรือส่วนที่ทำให้รู้ว่าเป็นข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลที่เกี่ยวกับบุคคลใด ห้า ต่อหอจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากร หรือหน่วยงานอื่นของรัฐตามมาตรา ยี่สิบหก วรรคหนึ่งเพื่อการตรวจดูคุณค่าในการเก็บรักษา หก ต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อการป้องกันการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายการสืบสวนการสอบสวนหรือการฟ้องคดีไม่ว่าเป็นคดีประเภทใดก็ตาม วงเล็บเจ็ดเพื่อการ ให้ซึ่งจำเป็นเพื่อการป้องกันหรือระงับอันตรายต่อชีวิตหรือสุขภาพของบุคคลใด แปด ต่อศาลและเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐหรือบุคคลที่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะขอข้อเท็จจริงดังกล่าว นะครับ วงเก้า กรณีอื่นตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นข้อยกเว้นนะครับที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยสามารถจะเปิดเผยข้อมูล ได้ ในกรณีต่างๆเหล่านี้นะครับโดยไม่ต้องมี การยินยอมเป็นหนังสือจากเจ้าของข้อมูลแต่อย่างใดนะครับ คำถามที่หก ข้อมูลข่าวสารตามมาตรา สิบสี่ ให้หน่วยงานของรัฐส่งมอบให้แก่หอจดหมายเหตุแห่งชาติเมื่อครบกำหนดกี่ปี ในมาตรา สิบสี่ คืออะไรครับก็คือข้อมูลข่าวสารของราชการที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อ่าตรงนี้นะครับ ให้หน่วยงานของรัฐส่งมอบให้ แก่หอจดหมายเหตุแห่งชาติเมื่อครบกำหนดกี่ปีนะครับตรงนี้อยู่ใน มาตรา ยี่สิบหก วรรคสองนะครับเราไปดูในมาตรา ยี่สิบหก วรรคสองกำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับ มาตรา ยี่สิบหก วรรคสองเนี่ยกำหนดว่า วงเล็บหนึ่งนะครับข้อมูลข่าวสารของราชการตามมาตรา สิบสี่ เมื่อครบ เจ็ดสิบห้า ปี อ่าเมื่อครบ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับก็คือในมาตรา ยี่สิบหก เนี่ย บัญญัติว่าข้อมูลข่าวสารของราชการที่หน่วยงานของรัฐไม่ประสงค์จะเก็บรักษาหรือว่ามีอายุครบกำหนดตามวรรคสอง ก็คือ ในวรรคสองก็คือวรรคสองวงเล็บหนึ่งเนี่ยนะครับ ข้อมูลข่าวสารตามมาตราสิบสี่เมื่อครบ เจ็ดสิบห้าปี อ่าตรงนี้นะครับ นับตั้งแต่วันที่เสร็จสิ้นการจัดให้มีข้อมูลข่าวสารนั้นให้หน่วยงานของรัฐส่งมอบให้แก่หอจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากรหรือหน่วยงานอื่นของรัฐตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาเพื่อคัดเลือกเอาไว้ให้ประชาชนได้ศึกษาค้นคว้านะครับเพราะนั้นข้อมูลข่าวสารตามมาตราสิบสี่เนี่ยครบเจ็ดสิบห้าปีนะครับก็ให้ส่งให้หอจดหมายเหตุแห่งชาติซึ่งในมาตราสิบสี่เนี่ยก็เป็นข้อมูลข่าวสารเก็บ ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับ ข้อเจ็ด ข้อมูลข่าวสารตามมาตราสิบห้าเนี่ยให้หน่วยงานของรัฐส่งมอบให้แก่หอจดหมายเหตุแห่งชาติเมื่อครบกำหนดกี่ปี อ่าตรงนี้นะครับก็อยู่ในมาตรายี่สิบหกวรรคสอง วงเล็บสองนะครับข้อมูลข่าวสารตามมาตราสิบห้าเมื่อครบกำหนดยี่สิบปีแล้วนั่นเองนะครับก็ให้ส่งให้หอจดหมายเหตุแห่งชาติ ในมาตราสิบห้าคืออะไรเราย้อนกลับไปดูกันนิดนึงนะครับ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารของราชการที่มีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใด นะครับ ที่ หน่วยงานของรัฐอาจจะมีคำสั่งมิให้เปิดเผยก็ได้นะครับเช่น หนึ่ง การเปิดเผยจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ สอง การเปิดเผยจะทำให้การบังคับใช้กฎหมายเสื่อมประสิทธิภาพ ไม่อาจสำเร็จตามวัตถุประสงค์ สาม ความเห็นหรือคำแนะนำภายในหน่วยงานของรัฐในการดำเนินการเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับ สี่ การเปิดเผยจะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตหรือความปลอดภัยของบุคคลหนึ่งบุคคลใด ห้า รายงานการแพทย์หรือข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลซึ่งการเปิดเผยจะเป็นการลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลโดยไม่สมควร หก ข้อมูลข่าวสารของราชการที่มีกฎหมายคุ้มครองมิให้เปิดเผยนะครับนี่คือข้อมูลข่าวสารในมาตราสิบห้าเนี่ยเขาให้เก็บไว้ตรงนี้นะครับยี่สิบปีนะครับ เมื่อครบยี่สิบปีเนี่ยก็ให้ส่งให้ หอจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากรต่อไปนะครับ คำถามที่แปดคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการประกอบด้วยใครบ้าง คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ ตรงนี้บัญญัติเอาไว้ในมาตรายี่สิบเจ็ดนะครับ มาตรายี่สิบเจ็ดในหมวดที่ห้า ว่าด้วยเรื่องของคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการนะครับให้มีคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการประกอบไปด้วยรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานนะครับก็คือนายกมอบหมายรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นประธาน มีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการต่างประเทศปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงพาณิชย์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะตรงนี้ โดยตำแหน่งนะครับ และก็มีผู้ทรงคุณวุฒิอื่น จากภาครัฐและเอกชน ซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งอีก เก้า คนเป็นกรรมการนะครับ อาจจะมี ผู้ทรงคุณวุฒิอีก เก้า คน เข้ามาเป็นกรรมการ แล้วก็ให้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งข้าราชการของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นเลขานุการ และอีกสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการนะครับ คำถามที่ เก้า คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการมีอำนาจหน้าที่อย่างไร มาดูนะอำนาจหน้าที่นะครับ อยู่ในมาตรา ยี่สิบแปด คณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง สอดส่องดูแล และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ และหน่วยงานของรัฐในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ วงเล็บสอง ให้คำปรึกษาแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือหน่วยงานของรัฐเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ตามที่ได้รับคำขอ สาม เสนอแนะในการตราพระราชกฤษฎีกา และการออกกฎกระทรวงหรือระเบียบของคณะรัฐมนตรีตามพระราชบัญญัตินี้ สี่ พิจารณาและให้ความเห็นในเรื่องร้องเรียนตามมาตรา สิบสาม ห้า จัดทำรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ เสนอคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งคราวตามความเหมาะสม แต่อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง วงเล็บหก ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ วงเล็บเจ็ด ดำเนินการเรื่องอื่นตามที่คณะรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีมอบหมาย นี่คืออำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการนะครับ คำถามที่สิบ คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารคืออะไร คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารคืออะไร มีที่มา มีอำนาจหน้าที่อย่างไร อ่ะ เรามาดูกันใน รายละเอียดนะครับ อยู่ในมาตรา สามสิบห้า ในมาตรา สามสิบหก นะครับ ในหมวดที่ หก ว่าด้วยเรื่องของคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร คณะกรรมการวินิจฉัยนะครับ มาตรา สามสิบห้า กำหนดว่าให้มีคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร สาขาต่างๆตามความเหมาะสม นะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งตามข้อเสนอของ คณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร มีอำนาจหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์คำสั่งมิให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามมาตรา สิบสี่ หรือมาตรา สิบห้า หรือคำสั่งไม่รับฟัง คำคัดค้านตามมาตรา สิบเจ็ด และคำสั่งไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลตามมาตรา ยี่สิบห้า อ่า ตรงนี้นะครับ โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามวรรคหนึ่งเนี่ยให้แต่งตั้งตามสาขาความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของข้อมูลข่าวสารของราชการ อ่า เช่นอะไรบ้าง เช่น อ่า ด้านความมั่นคงของประเทศ ด้านเศรษฐกิจและการคลังของประเทศ หรือด้านการบังคับใช้กฎหมายนะครับ อ่า ต่อมาในมาตรา สามสิบหก คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารคณะหนึ่งหนึ่ง นั้นนะครับ ก็ประกอบไปด้วยบุคคลตามความจำเป็น แต่นะแต่จะต้องไม่น้อยกว่า สาม คนนะครับ และให้ข้าราชการที่คณะกรรมการแต่งตั้งปฏิบัติหน้าที่เป็นเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการนะครับ ในกรณีพิจารณาเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานของรัฐแห่งใด กรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ซึ่งมาจากหน่วยงานของรัฐแห่งนั้นจะเข้าร่วมพิจารณาไม่ได้นะครับ แล้วก็กรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารจะเป็นเลขานุการหรือผู้ช่วยเลขานุการไม่ได้นะครับ อ่ะนี่คืออ่าในเรื่องของคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่มาและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ สิบเอ็ด ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการตามมาตรา สามสิบสอง มีโทษอย่างไร มาตรา สามสิบสอง ก็คือ ให้คณะกรรมการมีอำนาจเรียกให้บุคคลใดมาให้ถ้อยคำหรือให้ส่งวัตถุเอกสารหรือพยานหลักฐานมาประกอบการพิจารณาได้ อ่า ตรงนี้คืออำนาจของคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารนะครับ ถ้าใครฝ่าฝืนนะครับ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ก็จะมีโทษตามมาตรา สี่สิบ ก็คือผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการที่สั่งตามมาตรา สามสิบสอง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ต่อมาในข้อ สิบสอง ถามว่าเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางของราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยคืออะไร เรามาดูในเหตุผลที่เขาประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้กันนะครับ ในเหตุผลเนี่ย ก็คือ ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ การให้ประชาชนมีโอกาสกว้างขวางในการได้รับรู้ข้อมูลนะครับ ได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆของรัฐ เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เพื่อที่ประชาชนจะสามารถแสดงความคิดเห็นและใช้สิทธิทางการเมืองได้โดยถูกต้องกับความเป็นจริง อันเป็นการส่งเสริมให้มีความเป็นรัฐบาลโดยประชาชนมากยิ่งขึ้น สมควรกำหนดให้ประชาชนมีสิทธิ์ได้รู้ข้อมูลข่าวสารของราชการ โดยมีข้อยกเว้นอันไม่ต้องเปิดเผยที่แจ้งชัด และจำกัดเฉพาะข้อมูลข่าวสารที่หากเปิดเผยแล้วเนี่ยจะเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ หรือต่อประโยชน์ที่สำคัญของเอกชน ทั้งนี้เพื่อพัฒนาระบอบประชาธิปไตยให้มั่นคง และจะยัง ยังผลให้ประชาชนมีโอกาสได้รู้ถึงสิทธิหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะปกปักรักษาประโยชน์ของตนได้อีกประการหนึ่งด้วย ประกอบกับสมควรคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลในกรณีที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสารของราชการเนี่ยไปพร้อมกัน จึงจำจะต้องจึงจำต้องตราพระราชบัญญัตินี้นะครับ นี่คือนี่คือเหตุผลนะครับ เหตุผลของการออกพระราชบัญญัตินี้มาบังคับใช้นั่นเองนะครับ